สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะคะ และราคาทองเช้านี้นะคะ ราคายังไม่เพิ่มและไม่ลดนะคะ ราคาเท่ากับเมื่อวานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาท สี่สิบ สตางค์ค่ะ เช้านี้ราคาทองยังไม่เพิ่มไม่ลดค่ะ ราคาเท่ากับเมื่อวานค่ะ และ spot gold นะคะ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่ร่วงลงค่ะ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าจุดเจ็ดหนึ่งศูนย์ ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบสามจุดหนึ่งศูนย์สอง ค่ะ ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ